คุณผู้ชมครับโครงการโซล่าสูบน้ำเพื่อเกษตรกรรมนะครับเป็นหนึ่งในการดำเนินงานระยะเร่งด่วนของรัฐบาลเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานในการบริหารจัดการน้ำแก่เกษตรกรนะครับโดยนำร่องที่หนองละหารจังหวัดศรีสะเกษเป็นพื้นที่แรกครับ นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับก็ลงพื้นที่หนองละหารตำบลละลมอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ สำรวจและติดตามการดำเนินการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์และตรวจเยี่ยมงานโซล่าสูบน้ำเพื่อเกษตรกรรมภายใต้แนวคิดหรือว่าแผนการดำเนินงานระยะเร่งด่วนนะครับ Quick Big Win โครงการย่อยโครงการโซล่าภาคประชาชน หนองละหารจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นพื้นที่นำร่องพื้นที่แรกที่ได้สำรวจและประเมินความเป็นไปได้เมื่อโครงการแล้วเสร็จพื้นที่ เกษตรกรรมนะครับในบริเวณใกล้เคียงจะได้รับประโยชน์จากโครงการหลายร้อยไร่แหละครับ
ทางกระทรวงพลังงานก็ได้มาลงพื้นที่นะครับที่ตำบลละลมอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับเพื่อจะมาดูพื้นที่สำหรับโครงการ Quick Big Win นะครับก็คือโครงการโซล่าเพื่อเกษตรกรนะครับ ที่นี่ถือว่าเป็นพื้นที่แรกที่เราลงพื้นที่นะครับข้างหลังนี้ก็เป็นหนองละหารนะครับซึ่งก็เป็นแอ่งน้ำของ ชุมชนนะครับ โครงการก็จะดำเนินการโดยเรามาติดตั้งแผงโซล่านะครับแล้วก็ปั๊มสูบน้ำนะครับแล้วก็เราก็จะวาง ท่อส่งน้ำไปตามพื้นที่เกษตรกรนะฮะซึ่งจะครอบคลุมพื้นที่ 400 ไร่นะครับจากนั้น ชาวเกษตรกรก็จะมีการเดินท่อย่อยมาเข้า พื้นที่ แปลงเกษตรของแต่ละคนนะครับเพราะนั้น ก็จะสามารถใช้ประโยชน์น้ำจากหนองละหารนี่ได้เต็มที่นะครับก็จะทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถ ปลูกพืชได้หลายชนิดนะครับอย่างข้าวทุกวันนี้ปลูกได้รอบเดียวก็จะเพิ่มมาเป็น 2-3 รอบนะครับแล้วก็ในบางพื้นที่ที่น้ำไม่เพียงพอก็จะสามารถปลูกเพิ่ม พืชเพิ่มได้นะครับอันนี้ก็ เป็นโครงการ Quick Big Win แรกๆนะฮะที่เราจะดำเนินการนะครับก็ ซึ่งเป็นหนึ่งใน 1,200 ระบบที่เราวางแผนไว้ว่าจะดำเนินการ ทั่วประเทศนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานระบุอีกนะครับว่าตามแผนการติดตั้ง 1,200 ระบบทั่วประเทศและติดตั้งระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์จะครอบคลุมพื้นที่การเกษตรกว่า 700,000 ไร่นะครับกระจายอยู่ทุกจังหวัดสามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานในการบริหารจัดการน้ำให้แก่พี่น้องเกษตรกรรวมทั้งเสริมศักยภาพของเกษตรกรนำไปสู่การสร้างรายได้ที่เพิ่มตามมานะครับ สร้างคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น เมื่อโครงการดำเนินการแล้วเสร็จ จะมีการช่วยสอนช่วยดูแลอย่างน้อย 2 ปี ก่อนที่จะส่งมอบให้กับชุมชนเพื่อดูแลรักษาให้เกิดความยั่งยืนในการบริหารจัดการต่อไปนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเข้าไปติดตั้งแผงโซล่าและปั๊มสูบน้ำตลอดจนท่อส่งน้ำไปยังพื้นที่ที่สำคัญต่างๆ ในแปลงเกษตรของชุมชนต่อไปครับ